คือวันนี้เป็นโปรเจกต์ของ buddymart นะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ของแม็คโคร เป็นการสนับสนุนให้โชห่วยเนี่ยเติบโตไปด้วยกันกับแม็คโคร ก็เป็นโมเดลที่ช่วยผลักดันให้โชห่วย เดิมๆเนี่ยสามารถพัฒนาตนเอง เป็นโปรเจกต์ที่คิดเร็ว เริ่มเร็ว แล้วก็ยั่งยืนเร็วเพราะเป็นคนที่มีประสบการณ์มีมืออาชีพเนี่ยมาอยู่กับเราค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นมันไปได้เร็ว
ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ดีนะคะ เพราะว่ามีเจตนารมณ์ที่สร้างหน่วยธุรกิจหนึ่งรูปแบบ format ธุรกิจที่สามารถที่จะช่วยให้บรรดาร้านค้าปลีกนะคะ ที่เป็นรายเล็กรายน้อยเนี่ยได้มีความก้าวหน้าเขาเรียกว่าแบบก้าวกระโดด เราอาจจะเดินได้เร็วกว่าธุรกิจอื่น ๆ หรือธุรกิจคู่แข่งที่อยู่โดยรอบนะคะ